ยูไนเต็ดผมอยากให้พี่น้อง จังหวัดนราธิวาสตบมือดังๆหน่อยสักครั้งหนึ่ง วันนี้ ผมขออย่างเดียว อันไหนผมไม่เก็บประตูไม่เก็บตังค์ แต่ต้องฟังคำสั่งของผม ทุกคนนามที่ขอบรอบสนาม ต้องนางกันทุกคน ผมขอขอบคุณท่านพวกท่านนั่งแล้วผมก็ดีใจด้วยเที่ยวหน้าผมจะจัดสนามใหม่ 25,000 ที่นั่ง ผมจะเอา BURIRAM UNITED มาเตะครั้งหนึ่ง วันนี้ท่านเนวินชิดชอบ เขามาอนุเคราะห์ให้พี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสดูฟรี ผมก็รับสำหรับนราธิวาสผมออกเอง พี่น้องครับ ไม่มีแล้วเราจะมีความสุขตั้งวันนี้ คือหนึ่งเราก็จะครบ วาระ เราอดศีลอด ในเดือนรอมฎอน วันที่ 6 เดือนนะเดือนนี้เดือนมิถุนายนเราก็อดข้าว ทั้งเช้าทั้งเย็น วันนี้เราก็มีความสุข แล้วก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก ทุกท่านที่มาชมฟุตบอลวันนี้ เดี๋ยวก็ได้ฟังคำกล่าวท่านเลขาภานุอุทัยรัตน์ ผมก็ไม่มีอะไรมากอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ขอบคุณท่านคุณแสงยาบอฮัสซันนะคะ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านภานุอุทัยรัตน์ได้กล่าวเปิดการแข่งขันค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ท่านประธานสโมสร ฟุตบอล BURIRAM UNITED พระท่านเนวินชิดชอบ ท่านประธานสโมสรนารายูไนเต็ด ท่านวัชระยาวาสัน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้อง แฟนๆฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณครับในน้ำจิตไมตรีของทีม BURIRAM UNITED ภายใต้การนำของพระท่านเนวินชิดชอบ